ก็น้องโจ้ได้รับหมูยอหันมาหน่อยหมูยอนะหันมาทางโน้นเออ
หน้าหน่อยจะโจ้เออ
นี่หมูยอเกรดเอได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับลูกชิ้นเอาไปแล้วเนาะเมื่อวาน
เอาไปแล้วครับ
เอาขอบคุณอันเพื่อนแน่เอา
ขอบคุณนะครับ
พี่นานาบีนานาบี
พี่นานาบีเนาะ
นาบีนาบีเออ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่นาวินนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม น้องโจ้ได้รับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ บ่าวหอมต่อเนาะโอเคครับน้องโจ้ครับ
แต่ลุงบ่าวหอมเพิ่งมาถึงพอดีเอาไปให้ลุงบ่าวหอม
ขอถึง บ่าวหอม <coughs> โอ้ น้องบ่าวหอมกำลังให้ปุ๋ย น้องบ่าวหอมสวัสดีครับ แล้วเราบอแล้วเราบอ แล้วเราเนาะ นี่นะครับ ขอฝากลูกชิ้นกับหมูยอเกรดเอมาให้
โอ้ผู้ใดเนาะฝากมาให้
พี่เนื้อบิ
บ่ถ่ายทอดสดบ่
แอนคลิปอยู่ครับคลิป
อ๋อครับครับขอบคุณครับเนาะ
ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับบ่าวหอม
ไอ้กะอีบ่
ไอพี่นาบิ
อ๋อ นาบี
นาบิได้รับเรียบร้อยนะครับหมูยอเกรดเอกับลูกชิ้นเกรดเอนะครับเรียบร้อย
เนาะของน้องนิวเนาะ
น้องนิวครับผม
ครับครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผมเรียบร้อยนะครับวันนี้มาคนเดียวป่ะครับ
<laughs> มากับแม่บ้านเพิ่นอยู่ซาน
อ๋อเพิ่นอยู่ยังเป็นโสระพีนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับบ่าวหอมได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอเคครับผม
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็มีภารกิจไป ที่ โรงพยาบาลนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ